สำนักงานกสทชสวัสดีค่ะดิฉันปรารถนาบริการค่ะ
ครับสวัสดีครับจะสอบถามโปรโมชั่น ที่ว่าให้คนพิการลงทะเบียนนะครับไม่ทราบว่ารายละเอียดเป็นยังไงฮะที่ว่าเป็นซิม เอ่อที่ว่าให้คนพิการใช้ฟรีหกเดือนอะไรนะครับ
ค่ะ อันนี้สอบถามในในส่วนของข้อมูลรายละเอียดเหรอคะ
ครับ ครับใช่ครับ
เอ่อของในในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็นผู้พิการนะคะ ผู้พิการผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องเอ่อคนพิการนะคะ จะต้องมีในส่วนของบัตรประจำตัวของผู้พิการนะคะ
ครับ
ที่ทางพมออกให้ค่ะ
ครับ
ต้องไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็ในระบบสมบูรณ์ถูกต้องครบถ้วนนะคะ แล้วก็
ครับ
ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะจะได้รับหนึ่งสิทธิ์
หมายถึงว่าคนพิการรายนั้นๆจะต้องมีทั้งสองอย่างหนึ่งคือมี
ใช่ถูกต้องค่ะ
บัตรประจำตัวคนพิการที่ออกโดยสำนักงานพมสองก็คือต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าครับครับ
ค่ะ สวัสดิการแห่งรัฐใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าต่อไปครับโปรโมชั่นที่ได้นะฮะจะเป็นโปรโมชั่นยังไงมีความเร็วของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปริมาณอินเทอร์เน็ตยังไงครับ
อินเทอร์เน็ตนะคะ ความเร็วนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ยี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูดูข้อมูลให้นะคะ
ครับ
ยี่สิบเมกค่ะ
ยี่สิบเมกเอ่อมีจำกัด
ไม่ต่ำกว่านะคะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมก
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมกจำกัดปริมาณการใช้งานหรือว่าไม่ได้จำกัดปริมาณการใช้งานครับ
ใช่ค่ะ อืมในนี้ไม่ได้ระบุนะคะว่าจำกัดนะคะ แต่ว่าจะจะไม่รวมในส่วนของการโทรนะคะ
อืม
ก็จะมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ
อืม
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมกค่ะ
อ๋อแล้วอัตราการโทรนะครับเอ่อไม่มีข้อกำหนดยังไงบ้าง
การโทรอ่าไม่มีค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวค่ะ ยี่สิบเมก
อ๋อคือ คือการโทรออกเอ่อไม่ไม่ไม่มีโปรโมชั่นให้อืม
สนับสนุนในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต ใช่ใช่ค่ะจะเป็นในการสนับสนุนอ่าสำหรับในในโครงการอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวค่ะ
อืมอืม ครับแล้วเครือข่ายที่ให้บริการแล้วฮะอันนี้จะเป็นเครือข่าย อะไรครับ
อ่าอันนี้จะต้องเป็นซิมการ์ดนะคะ เป็นซิมการ์ดของอ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ
จะเป็นซิมการ์ดนะคะของ อ่า Infinix ค่ะ Infinix ค่ะ เป็นของ Infinix ค่ะ
อืมเป็นเองเดี๋ยวนะครับเป็นเครือข่ายของเอ่อบริษัทไหนครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาจะเป็นโครงข่ายเดียวกับทางบริษัท เอ็น ที ค่ะ
เอ็น ที นะฮะอ่า
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็อาจจะต้องมีการเอ่อถ้าจะใช้ซิมการ์ดเดิมนะคะ
อืม ครับ
ก็ก็อาจจะต้องมีการย้ายย้ายค่ายค่ะ
ครับ
ไปอยู่ในส่วนของบริษัท Infinix ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะรับซิมการ์ดใหม่ก็ได้ค่ะ เป็นของบริษัท Infinix อันนี้อาจจะต้องก็ช่องทางการติดต่อก็
อืม
add ไลน์ก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับพอดีว่ามีเพื่อนเอ่อคนพิการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งผมเองก็ ยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ก็เลยขอขอเช็คข้อมูลโดย เอ่อโดยละเอียดนิดนึงเพื่อว่าจะได้ไปบอกต่อได้เอ่อจะได้จะได้
ได้ได้ค่ะ
อืมอืม อืมแล้ว
หรือว่าจะ
ครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามว่าอะไรนะคะเมื่อสักครู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอ่อแจ้งไปก่อนเลยฮะครับ
อืมค่ะหรือว่าจะตรวจสอบในรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะผ่านทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ
ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้
ได้ได้ครับ เอ่อกับพื้นที่ที่ว่าทางโครงข่ายไม่ ได้ครอบคลุมอันอันนี้อันนี้มีทางออกให้ยังไงบ้างฮะหรือหรือว่าให้บริการอยู่แค่โครงข่ายเดียวนี้หรือว่าหรือว่ายังมีโครงยังมีเครือข่ายอื่นๆให้บริการกับแพ็กเกจนี้โปรโมชั่นนี้อีกอีกไหม
อืมถ้าถ้าเป็นในส่วนของโครงการนี้ค่ะจะต้องเป็นเอ่อการใช้งานนะคะตามที่เรียนแจ้งค่ะเป็นในโครงข่ายของ
ครับ
เอ็น ที คือซิมการ์ด Infinite ค่ะ
อ่า
ก็ก็จะเป็นค่ะก็จะเป็นในที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
จำกัดปริมาณของผู้เข้าร่วมไหมฮะเช่นว่าไม่เกินเอ่อหนึ่งแสนเบอร์ไม่เกิน หนึ่งล้านเบอร์อะไรแบบนี้ไม่ไม่ไม่จำกัดใช่ไหม
ถ้าเป็นผู้พิการนะคะมีการจำกัดค่ะ
แล้วก็เงื่อนไขตามที่แจ้งเมื่อสักครู่ ครับ
ก็อาจจะต้องลงทะเบียนค่ะซึ่งอันนี้ค่ะเขาก็จะมีข้อมูลแนะนำให้ลงทะเบียนก่อนค่ะก็จะมีการจำกัดสิทธิ์นะคะ
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวดิฉันดูดูรายละเอียดให้นะคะว่าจำกัดสิทธิ์เท่าไหร่จำนวนสิทธิ์ถ้าเป็นในส่วนของ
ครับ
เอ่อถ้าระบุนี้จะเป็น เดี๋ยวฉันดูของคุณสอบถามในส่วนของผู้พิการถูกต้องไหมคะ
เอ่อผมก็เป็นคนพิการคนหนึ่งแต่สอบถามแนะนำศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเพื่อที่จะได้นำข้อมูลในส่วนนี้ไป แจ้งต่อตีแผ่ต่ออย่างนี้
ค่ะถ้าเป็นในส่วนของผู้พิการนะคะจะกำอ่าจำกัดสิทธิ์นะคะอยู่ที่จำนวนหนึ่งล้านสิทธิ์ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับ อันนี้ก็จะ เอ่อนับตามจำนวนของผู้สมัครเข้าร่วมใช่ไหมจะไล่ลำดับจากนี้ไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม โอเคครับรายละเอียดที่ต้องการเพิ่มเติมก็ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลยครับ
ได้ค่ะถ้าถ้าถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ
ได้ครับครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ยินดีให้บริการค่ะขอใจเข้าสู่ระบบการประเมินสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนการวางสาย กรุณาประเมินคุณภาพการให้บริการของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ กด หนึ่ง พึงพอใจมาก กด สอง ควรปรับปรุง กด สาม ไม่แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่ใช้บริการสำนักงาน กสทช.